อันนี้ยิ่งกว่าลงอีกนะเนี่ย บุกสวน
แม่สามพอดีเลย อันนี้นี่ก็สวยนะภูเยอะ
เออ
อันนี้ 2.7 ใช่ไหมคะ
แต่ผมมองว่าผมจะชอบเงาะมากกว่าทุเรียนนะ
2.7
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาไหม
2.7
หวานมากเลยกินโอ้โห
เขาว่าใครเข้าไปขายทางนู้นเขาก็ว่าหวานกันทั้งนั้น
ฝนจะมาเหรอ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุเรียน น่าจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ลูก 11 ลูก ตรง สวัสดีครับ อยู่กับช่องครัวนายใหม่ Channel นะครับ มื้อนี้เฮาสิพาไปกินสวนทุเรียน อยู่แถว แถวไหนวะ
น้องตะพาน
หัวสะพาน หัวตะพาน
น้องตะพาน
อ๋อหนองตะพาน แถว เกิดเอียงก็เหรอ
น้องเหียงอะไร
หนองเหียงหนองเหียงเหียงสักอย่าง บอท่านถึงระยองเหรอครับ ถึงแถว นิคมมาบตาพุดนี่แหละครับ มันเป็นสวนของเพิ่นครับบ่ได้
ถึงวันที่ 5 มิถุนายน
ราคากะทิโลละ100นี่นะฮะ กินในสวนเนาะ ใกล้ถึงแล้วพี่น้อง
คำเตือน ถนนลูกรัง
บรรยากาศในสวนครับ
หลังนี้แหละ
หลังไหน
หลังซ้ายมือ เอาไม่ใช่ ไปอีก
หลังขวาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หลังขวาที่เราไม่ใช่ไปอีก
นู่นเหรอมั้ง นี่ไงที่แกยืนอยู่ปะเนี่ย ใช่ นี่ไง หลังไหน
เออหลังนี้แหละ
หลังนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่โอ้ยจำไม่ได้ครับ สวัสดีครับ
พูดหน่อย
เอามังคุดกี่โลอะ
โลเท่าไหร่คะ
โล30โล30
นี่เอาหมดนี่เลย
เอา ฮะ
ถ้ามีเพิ่มอีกนะถ้าเอา จะถามน้องเขาก่อนว่าเอาอะไร
โอ้ย ถ่าย
ลองชิมได้จ้ะ
อืม มังคุด
แต่ที่เขาขายเขาจะขายเขียวๆกัน
ชิม
เออ
แบบมีสายเลือด
ชิมหน่อยนะคะ
จ้ะ
หนูตรวจโควิดมาแล้วนะ
ตรวจโควิดมาแล้ว ฉีด3 เข็ม
วัคซีนครบแล้ว
จ้ะ สามเข็มหมดกันสามคน กลัวกัน
เนี่ยโหหวานเลยใช่ปะ
หวาน
ชิมหน่อยชิมหน่อย
เอาเลยจ้ะ
อร่อย
มันคือมังคุด
อร่อย
อร่อยมาก อันนี้อยู่สวน มังคุดครับ สวนมังคุด อันนี้อยู่แถวหัวสะพานครับ หนองตะพาน โอ้บรรยากาศสวนฮะ มาชมสวนกันวันนี้ บุกสวนกินถึงสวน สุดยอดเลยครับวันนี้ ยังไม่ถึงระยองเลยถึงแถวเนี้ยครับ หนองตะพานนี่ครับ พามากินที่สวนเลย
เหลือเขาสั่งเต็มลุงอ่ะ อ๋อ เก็บได้ไม่มากหรอก แต่ทางเช้าก็ไปลงก็เป็นร้อยร้อยโลแล้วที่ร้านค้าตรงนู้นน่ะ
อืม หวาน
ที่ทางตรงร้านน่ะ
ที่ร้านค้าที่ว่าพันไอ้ตรงขาม
ที่ร้านนะ
ก็สั่งอ่ะ
ค่ะ
จะมีร้านค้าขายเขาขายผลไม้ให้เขาขายอะไรตรงนั้น
อ๋อ
หวานไม่เอา5
เอาไปไหว้นั่นแล้วเขาไปขายเงาะขาย
โล
แล้วก็สั่งมา
ไปกินเงาะในสวนไป
งอปีนี้ไม่ออกแล้วครับ
อุ้ย
ก็ไปเก็บกินนะสิแต่ไม่เก็บขายให้เราคือ
แต่ว่ามันไม่ค่อยสุกเนาะเดี๋ยวเราไปเดิน
ไปเลือกกินนะได้เดินไม่เดินอ่ะเนี่ย
ขอเดินชมสวนหน่อยนะคะ พออยู่มั้ง
พออยู่มั้ง
อืม
ทุเรียน
มาเอาตัดไว้เพื่อคนจะมาหากินบางอะไรบางยังไม่ได้ตัดแต่มันแก่แล้ว รุ่นเดียวบ้านเขาเดียวก็ล่างหมดแล้ว
ดูดิ โอ้ นี่สวน
ไม่กินบางขายบางเลย เอาไปเถอะไปกินเถอะ
ค่ะ
ไปข้างในหนูน้ำจะมีแดงๆ
อ๋ออยู่ข้างในนู่นไงข้างในแดงๆเลย
ทางนี้มันยังเขียวอยู่
โอ้ นี่ต้นเงาะ
ไหนไหนเลย
เงาะ โอ้โห
เงาะยังเขียว
เขียว
เขียว
สั่งข้าวเก็บไปไหนเขาจะหา10 กิโลแล้ว
โอ้
ไปที่ร้านที่ว่าก็สั่งตรงนั้นได้ร้านเสียไปปลูกว่าให้เขาขายของโรงงาน
อ่า
แล้ว
อ๋อ ตรงก่อสร้างไอ้ตรงนั้นเนาะ
เออ
ขายตรงสามแยกกันนะครับ
ร้านสามแยกมาทางนี้วะ
มากิน
ร้านค้านะนะลูกทำมาเองอะนะเลือกเก็บมาเถอะอันไหนที่กินก็กินกัน
อุ้ย เงาะ
กินเอาเถอะ
ว้าว
หวานน่ะลองสิ
กินเงาะกินเงาะ
ตะเตียเตีย
นี่นี่นี่
มีหลายขอ
นี่ไงจะคอให้ดิ
เดินไปนู่นนู่น
อันไหนมาชิมนะ
ได้
อ่ะชิม กินเงาะ
โอ้
ปีที่แล้วมาก็ไม่ได้กินเงาะเนาะ
นี่ไง เอาลูกนี้เลยไป อุ้ย ได้แล้ว
<laughs> นี่ลูกเนี่ยมาเก็บกินเลยเนี่ยเนี่ยแดงๆเนี่ย นี่ ได้อะ
เอาชิมดูหน่อย
หวาน เนี่ยลูก
โอ้ยดกจริงๆดกคักดกเนี่ย
ไม่
นี่ไง ใกล้ๆมือเนี่ย <coughs> นี่
นี่ไงแดงๆ
กินข้าวสวนมาเนี่ย ช่องในไม้พาบุกข้าสวน
โอ้ปีนี้เงาะดกเนาะ
หวานมาก
หวาน
โอ้ยตั้งแต่ทุเรียนเพิ่งเห็นนะ
เก่าแล้ว มีไม้มาอยู่นู่น อยู่นู่น
ว่าปีที่แล้วต้นนี้ดกนี่เนาะทุเรียนเนาะ
นะ
ต้นนี้ดกนะปีที่แล้วเนี่ย
ดู มันหลายปีของหมดอายุ
หมดอายุเขาครับ เออใช่ต้นนี้ที่เราวันนั้น ที่มาสอยกันเนาะ
ที่ขายขึ้นน่ะ
ใช่
ตอนนี้
แต่ปีนี้เงาะดกจริงเลยนะ
ตัวนั้นมันมีก็เราร้านมัน ทำเสา คือมันต้องเว้นไปปี
อ๋อ
ตัวไหนมันได้ร้านตัวนั้นก็ดก
โอ้แต่เงาะดกจริงๆเลยปีนี้
เงาะหวานมังคุดก็หวานเนาะ แต่หวานหวานอ่ะ
พอได้ขาย เก็บขายได้ไหมครับเนี่ย
ไหน
พอได้ขายป่ะตอนเนี้ย
ก็เก็บ ไปขายแต่เช้าหนึ่งตัวนั้น
หนูอยากได้เงาะด้วยอะค่ะ <laughs> มันหวานดี หน้าข้างบนมัน
สดๆหวาน
ค่ะ
เจ๊งไปเอาถุงมาดิแล้วก็เก็บแล้วให้แกชั่งกิโลให้
แดงๆจะหวัง
เฮ้ยเอาถุงมาดิ
ฮะ
หาถุงมา
ไปขายเหรอ
เนี่ยเก็บเราไปซื้อแกเนี่ย สักโลนึงอ่ะโล2 โลเนี่ย
ยกมานั่ง
เดี๋ยวไปเอาถุงมา เนย ไปเดินไปเอาถุงหน่อยไปแกขาไม่ค่อยดี เนยมานี่ไป มานี่หน่อย ฮะ พอจะเด็ดไว้เดี๋ยวจะได้ ใส่เสื้อไปดิ วางไปก่อนแล้ว
เปื้อน
อ่ะวางกล่องไว้
โอ้ยยุงกัด โอ้ยยุงกัด
รับ โอ้เห็นแล้วแบบ
ไม่เอาไหม
นี่ไง อันนี้กระสุกเลยเนี่ย
เก็บไปตั้งแต่เช้าเล็มๆ
แล้วมันสูงอย่างนี้เขาทำไงครับซอยเอาเหรอ
ไม่เลยก็แบบว่าตัด บิดไหลลงมานั่นแหละ
บิดเลยเหรอ
ใช่
อันนี้ ตื่นเต้นยิ่งกว่าทุเรียนอีกนะเนี่ยเห็นเงาะเนี่ย
ยังไม่เต็มที่มันจะ พักนานๆดิ
ถึงก็ทิ้งไม้เท้าเลยผมเห็นไหมเนี่ย ลืมเจ็บเลย
แล้วไม้เท้าไว้ไหนอะ
นู่นนะลืมเจ็บเลยเนี่ย
หมด
เก็บเอาไปก่อน เอาตื่นเต้นไว้ก่อน
ใช่
โอ้ยมีแต่ดกๆ
ดกเนี่ยมันพอมันจะสุกเนี่ยมันแตกโลนเท่าไหร่มันเหลืองอะ
เจอฝนแล้วแตกไหมครับเนี่ย
แป๊บ
โอ้ยดกจริงๆไง สุกปะเนี่ย
เอาแดงๆสิ
สุก ก็แดงอะเนี่ย
ไม่ค่อยแดง
ฮะ โอ้ยฝ่าลองเหรอ
ได้
อันนี้นี่นี่
นี่ลูกแดง
นี่นี่นี่ โอ้ ที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ยที่เนี่ย
ไหนอะ
ที่เนี่ย
หนองตะพานแหลมเหียงตอนเนี้ยแหลมเหียง
แหลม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 เหียง
ใช่แหลมเหียง
แหลมเหียง
เขามีป้ายว่ามีงานอะไรนะคะ
อ๋อเลยไปนิดจะมีขายผลไม้
อ๋อ
อีกสามแยกอะ
เลยไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่ไง
นู่นสูงสูงนู่น
เดี๋ยว
เอาลูกแดงๆ ลูกข้างบนเต็มเลย อ้าวค้างอีก
ทางไหม
ไม่หัก
ไม่ถึงเลย
ไม่โดน
ฮะ ลงมา ให้เขาปีนหน่อยได้ไหมจะส่งไปข่าว
มันจะตก
ไม่นี่ตรงนี้
เว้ยหาเรื่องแล้ว ดูพ่อมันจะหาเรื่องจะตกแล้วเลย
โอ้ยฉันเป้ว เล็กออกอีก
มันจะตก
ฮะ
จะปีนให้ ขาไม่ดีอยู่ เดี๋ยวฉันจะขึ้นให้อะ
แล้วก็เล็กโพอีกอะ
ทะลึ่งนี้แล้ว เจ็บขาแต่จะปีนค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้ว
ใช่พ่อไหม ค่ะ ไม่ใช่
โอ้ยยุงกัดยุงกัด
ไหนวะ อยู่ตรงไหนอะ
นี่มันอยู่มุมนี้
ไหนอะ
ขึ้นไปอย่างนั้นไม่เจอหรอกต้องอยู่ข้างล่าง
นี่ปะ
แดงดูเดี๋ยว เว้ย
ใหญ่ดีกว่า
ไหน <laughs> โอ้ เออขึ้นมามันมองไม่เห็นนะเนาะ
มองไม่เห็นต้องอยู่ข้างล่าง
มันติดบังใบ จะลงยังไง
โดดลงมาเลย
ฮะ
โดดลงมาเลย
โหลดเลยเหรอ
อืม
<coughs> นี่ไงจริงนี่ไง ฮะ นี่มันสุกเลยเนี่ย
เอาแดงๆนะ
นี่ไง
ขึ้นไปมันบัง
ไอ้ที่ร่วงเอาหมดแล้วแหละ
ลงมา
ฮะ
ลงมา
นี่ไง
ก็ปีกอะ ถึงไม่ได้มันนกนะ
สดจริงๆ
เขียวก็ยังหวานอยู่นะ
หวาน
แม่เบิ้งแม่เบิ้ง เดี๋ยวเอิ้นรถโรงพยาบาลมานี่ละ
ค่อยดูคนจะตกต้นไม้
อย่าตกเลยนะ
โอ้ย
ถือไม้เท้าเจอเงาะวิ่งลืมไม้เท้า
เรียบร้อยแล้วเนี่ย พอยัง
ก็สั่งออกปีแล้ว
อ่ะไปก็พอ เอาถือเอาเลยเดี๋ยวไปเอาไม้เท้าก่อน
มาสองคันอยู่มีคนแก่กิน
นี่ลูกนึง
แล้ว
ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ลูกนึง
มันยังเขียว
เขียวใส่ลงไป
เคี้ยวแต่เนื้อมันก็ไม่ค่อยหอม เราจะถามว่าหวานมันก็หวาน
ทุเรียน สดๆจากไร่ อยู่กับช่องครัวนายใหม่นะวันนี้พาบุกสวน ฝากติดตามช่องครัวนายใหม่เลยครับพบกันคลิปหน้าครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้ยดกจริงๆเลยดูดิ ป๊าดทุเรียนเอ้ยเวนเงาะ ดกคักดกเนี่ย ต้นนี้ดิ ทุเรียนต้นนี้ดู โอ้ โอ้ ต้นนี้ยิ่งดกเนี่ย กำลังออกครับเนี่ย ลูกกำลังน้ำหนักยังไม่ได้ครับเนี่ย ทุเรียน มังคุด ช่างหมดเลยปะ หมดแค่นี้อ่ะ
ก็อย่างละ100
เหรอ
เงาะเขาแย่งเราแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะเขาแย่งเห็นป่ะพูดไม่ขาดคำเลย
ไม่โอ้
เดี๋ยว
100เงาะ
จะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไม้แล้ว
เออ
คือเขาทำเขาที่ซื้อกระสวนนี่ร้อยฟ้านะ
แต่ไม่อร่อย ไม่อร่อย
เขาว่าไม่อร่อยก็เนี่ย สวน
มัน
ทองเล็กเนี่ยเขาล่างหมดเลยนะคือเป็นรุ่นเดียวกันเลยนี่เพิ่งจะตัดเนี่ยแต่มันจะอ่อนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เออ
ก็เขาล่างสวนหมดแล้วก็กลัวไม่ร่อยก็โทรมาบางทีก็ติดงานมั่งอะไรมั่งก็ตั้งจังหวัดทั้งนั้นนครสวรรค์มาเอาที่เป็นเที่ยวไปแบ่งผีแบ่งนอก
ไอโอมันสั่งเงาะเพิ่มอีก4 โล
เราจะทำไงอ่ะต้องเก็บไปเลย
ไม่ไหวหรอกเมื่อย
ไว้หมดหลังเถอะ
3
นี่ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่
เล็กเลยกันสวย
5 โล 8นี่นะฮะทุเรียน5 โล 8บุกถึงสวนเลยวันนี้
อันนี้
ดูนี่ด้วยดิ
2
เงาะ เงาะกับมังคุด
26 2.6
ที่ไหนก็ลูกเขียวเขียวเลยนะเครียดไม่ลงจะแก้
เคลียร์แป้งลง แปลงเรียนรู้การผลิตไม้ผลคุณภาพแบบครบวงจรพืชทุเรียน
บรรยากาศ
การที่สวนนะ
จะมา ป่าสวนมังคุดทุเรียน